สวัสดีครับทุกคนนะครับ เราอยู่กันในเกม Ravenous Devils นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยรับบทเป็นร้านขายของอยู่ร้านหนึ่งนะ ซึ่งฉากบางหน้าเนี่ยมันก็คือร้านขายของนี่แหละ แต่เบื้องหลังนะครับ มันก็คือว่า ร้านค้าแห่งนี้เนี่ยมันมีการที่เปิดโรงรับชำแหละคนนะครับ โรงรับชำแหละเนื้อมนุษย์อะไรอย่างนี้นี่แหละ ซึ่งถือว่าแบบ เฮ้ย นี่คือเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องเหรอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมนี้นะครับ ว่ามันจะน่าสนใจกันแค่ไหน ไปดีกว่า ดูสิ อ๋อ ดูท่าทางมันน่าจะเป็นเกมที่แบบ
I barely slept while we were on the train.
เล่นไป เรื่อยๆ ป่ะ
My thoughts kept me awake with a burning fever to see our new home.
นี่ก็คือ พูดถึงว่าเรากำลังย้ายมาอยู่ที่นี่นะ
My wife Hildred and I decided to move suddenly.
ครับ
She hurriedly packed our luggage, taking only what was strictly necessary.
แฟนของ ผมเนี่ยเป็นคน ที่
We cut a good deal buying this place near the river, which had previously been owned
ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่อย่าง เอ้ยมันเหมือนกับไอ้นี่เลย อะไรวะ ไอ้เรื่องไอ้เนี่ย
by a well-known barber in the town.
ที่มันเป็นช่างตัดผมอ่ะ
This house is surprisingly large.
ฉากบ้านใช่
There's enough space on the ground floor to turn it into a beautiful pub,
โอ้ บ้าน หลังนี้เนี่ยมันมี หลังใหญ่มากๆเลยแถมยังมีสถานที่ที่ดู
while downstairs in the basement there's already a large, cozy kitchen.
สวยงาม แถมชั้นใต้ดินเนี่ยยังมีอีกด้วย นะ
I can't wait to get to know my new customers. I've always enjoyed watching people eating the meals I've cooked for them lovingly.
ฉันตื่นเต้นที่จะทนไม่ไหว แล้วที่จะได้ ต้อนรับ ลูกค้าใหม่ๆ โอ้โหรีบพูดไปไหนเนี่ย
My husband, Percival, has cleaned the first floor and set his room up for business.
เดี๋ยวสรุปให้ฟังแล้วกัน
A fancy tailor shop. Oh,
โอเค ชั้นบนเนี่ย
it won't be long before we see the women from the local district showing off the beautiful outfits he has made for them.
เราจะเปิดเป็น Tailor Shop นะ ก็คือเหมือนร้านตัด เสื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
We are going to bring home the gold with our business.
You may wonder what the secret behind our success is. Our loyal clients, obviously.
โอเค คือ2 คน นี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะเปิดร้านด้านบนนะ
Fantastic people. I feel kind of sorry about killing them.
ครับให้เป็นเหมือนกับร้าน Tailor Shop อย่างที่เมื่อกี้บอกไป
We have decided to use an unusual ingredient in our specialties as a result of the insanely high meat prices,
แล้วก็ทำให้ชั้นล่างเนี่ยเป็นที่ที่แบบรับชำแหละคน โอเค มันพูดเร็วมากเลย นะไม่ทัน แล้วก็จะนำเอาเนื้อคนพวกนี้เนี่ยไปขาย
due to sheer hunger, or simply because it tastes so delicious.
แล้วก็ ทำให้เหมือนกับ
Human flesh is highly appreciated.
เนื้อพวกนี้เนี่ยมันอร่อยยิ่งขึ้น เอา เนื้อพวกนี้สดๆเนี่ยไปนำไปจำหน่ายต่อไปขายต่อ
We do not know the reason why, and we don't really care.
Ah, but don't worry. We don't waste anything. Even their clothes are cleverly reused by Percival. They just need a little patching up and then they are ready for sale again.
แล้วก็ ส่วน ไม่ต้องห่วงนะ เพราะ ว่าพวกเสื้อผ้าหรือว่าอะไรพวกนี้ของเหยื่อเนี่ย
At full price, of course.
พวกเราก็จะนำเอามาใช้งานต่อเหมือน
<laughs> We are working so damn hard to do things right and earn as much money as we can.
กัน รับรองว่า มันจะไม่เสียประโยชน์ไป อย่างเปล่าประโยชน์แน่ๆ เท่ากับว่า1คนลูกค้าที่เข้ามานะครับ พวกเขาจะทำการเอาเนื้อเนี่ยไปขาย แถมยังเอาเสื้อผ้าเนี่ยไปร้านตัดเด็กเนี่ยเห็นไหมร้านตัดอยู่ตรงนี้นะ โอเค ก็เกมนี้เนี่ยฉากหน้ามันจะคล้ายๆกับไอ้เรื่องอะไร จำไม่ได้แล้วเนี่ยที่จอห์นนี่เดปแสดงอ่ะนั่นแหละ นี่นะก็จะเป็นร้านตัดเสื้อร้านตัดเสื้ออยู่ชั้นนี้ใช่ไหม ให้เอาคลิกที่ร่างของมนุษย์เหรอ อ๋อคลิกแบบนี้นะ จับแก้ผ้าออก โอ้เป็นลุงคนหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ให้คลิกไปที่ชั้นใต้ดิน โอเค โยนลงไป เยี่ยม อ๋อแล้วเมียเราก็ไปรอข้างล่างโอ้โหทำงานกันเป็นทีมจริงเลยโอ้ในที่สุดเนื้อที่กำลังสดสดอยู่ก็ลงมา ประตูอะไรเนี่ยประตูกลทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ประตูกลอะไรก็เห็นเป็นประตูธรรมดา ให้เดินไปหยิบศพโอเค เดินไปหยิบนะครับแล้วก็นี่เครื่องอะไรเครื่องปั่นเนื้อ โอ้โหแย่ละ โอ้ my god
I should
โยนไปในเครื่องปั่นเนื้อ
time.
ได้เวลาที่โอ้โห เขามีแต่หมูบดนี่คนบด โอเคแล้วนี้ก็ให้ไปกดดูที่ สูตรสำหรับทำอาหารของคุณยายนะไหนดูสิ เนื้อบด อ๋อก็คือถ้าจะทำเมนูพายต้องเนื้อบดผสมกับแป้งใช่ไหม โอเคไปเอาแป้ง กับเนื้อบดมา แล้วแป้งมาอยู่ที่ไหน โอเคแป้งอยู่นี่ โอเคจ้า เอาแป้งมา วางแป้งเดินไปหยิบเนื้อ อ๋อก็ไม่ยากดิ แต่มันจิตๆไงไม่รู้ โอเคเอามาผสมกันนะครับ อ๋อต้องเอาไปในเตา อบก่อน
Baking time.
รอมันสุกก่อน <laughs> เนี่ยจะมีแถบความสุกอยู่ตรงนี้เห็นไหม โอเค นี่คือเราได้แล้วเหรอเก็บออกมา
Oh, that smells so good.
โอ้กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ให้เราเอาไปวางที่ไหน ให้เราไปวางที่ไหน อ๋อ ให้เราขึ้นไปวางข้างบน บ้าบอจริงๆอ๋อชั้น2ก็คือเปิดร้านขายอาหาร โอ้โหนี่คือเหมือนเลยอ๋อจำได้เรื่องสวินนี่ทอสใช่ไหม แต่อันนั้นชั้นบนเขาเป็นร้านตัดผมนะนี่เป็นร้านตัดเสื้อ ทำความสะอาดเหรอใช่ไหม เขาจะทำความสะอาดพื้นที่เปื้อนเลือดศพ ก็ง่ายๆแค่นั้นเองอ่ะ กระบวนการสำหรับสองสามีภรรยานะครับนักฆ่า แล้วก็เอาเสื้อผ้าของศพไปถูกไหม โอเคอันนี้เสื้อผ้าของศพนะครับที่เมื่อกี้เราจับ คุณลุงเขาแก้ผ้าออก เอาไปทำอะไรอ่ะ เหมือนกับเอาไปรื้อผ้าใหม่ให้เป็นชิ้นใหม่ โอเคได้ผ้ามาแล้วนะครับแล้วก็เอาไปใส่ที่หุ่น
It's really warm.
โอ้โหเป็นสูทตัวใหม่แล้วทำไมมันง่ายดายขนาดนี้ Open Shop เปิดร้านนะครับ โอเคคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีคุณลูกค้าเข้ามาข้างในได้เลยอันนี้เสียงของคุณผู้หญิงนะครับ สนใจจะเอาชิ้นไหนนะครับเอาเลยโอ้โห อีป้าเอาพายเนื้อคนไปแล้ว1ชิ้น แล้วก็ พี่หลวงคนนี้กับ คนที่ดูเหมือนกับจะเป็นแม่ชี <laughs> แต่งตัวเป็นแม่ชี โอเค ฆ่าคนที่ร้านตัดสูทแล้วส่งร่างมันไปทำเป็น <laughs> อาหารขายชั้นล่างแล้วสูทมาขายต่อนี่มันวัฏจักรอะไรกันวะเนี่ย มาซื้อสูทไปอีก โอ้ได้ตังค์นะเนี่ยแป๊บเดียวได้ตั้ง18ปอนด์แล้ว18ปอนด์นี่เท่าไหร่คูณ40ใช่ไหม 400-500 บาทแล้วนี่แป๊บเดียวเอง อ๋อตอนนี้เราไม่มีสูทแล้วนะแสดงว่าอีป้านี่โดนแน่นอน แล้วป้าเข้าไปทำอะไรอ่ะ เอาอย่างนี้ป้าก็เสร็จแล้วดิ เดี๋ยวผมวัดตัวให้นะครับป้าอ๋อเป็นห้องวัดตัวเหรอ เดี๋ยวผมวัดตัวให้ดูท่าทางน่าจะเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาบอกว่าถ้าลูกค้าอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรไม่มีคนเห็นแล้วอะ เราก็จะสามารถจัดการได้ ป้าอย่าอยู่เลยโอ้โห โอ้ my god เอาเสื้อผ้าของศพไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่งวิญญาณป้าลงมาชั้นล่าง เอาวิญญาณป้าลงไปเก็บชั้นข้างล่าง แล้วเราก็ทำความสะอาดฟลอร์นี้ เอาเกมมันก็คือมีแค่นี้เองนี่ใช่ไหม ไม่ได้ซับซ้อนอะไร โอเคเราลงไปดูข้างล่างสิ อ่ะส่งเมียลงมารับศพ นี่นะครับเขามี objective ให้เราทำฆ่าลูกค้า3คน โอเคเอาไปปั่น เอาเนื้อลูกค้าไปปั่น
I should clean this from time to time.
เครื่องมันนี่สุดๆไปเลย โอ เค
Moving there.
เราก็ระหว่างที่เมียมันกำลังนั่งทำไอ้นี่อยู่นะครับเราก็เอา ไปทำไอ้นี่ก่อนเอามีลูกค้าเข้ามา จัดการเลยปะ จะได้ไม่เสียเวลา ในระหว่างนี้นะครับเมียก็ไปเอาแป้งมาใส่บนโต๊ะโอเคเฮ้ยใจเย็น นี่ไปไหนอ่ะ ทำไมพี่เขารีบจังอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เรา พายจะหมดพอไหมเนี่ยเอ้ยเอาไปทิ้งก่อนเอาไปทิ้งก่อน มีลูกค้าเข้ามาในร้าน เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราจัดการอะไรไม่ทันแล้วเนี่ย
<clears throat> I like this color. All right.
คือแป๊บนึง ประสาทแยกไม่ทัน โอเค มันขาดเนื้อเนาะ
As fast as I can.
โอเคครับแล้วเราก็เอาแป้ง ใส่นี้ แล้วนี้ไปใส่หม้อไม่ใช่ใส่เครื่องอบ โอเค คือลูกค้ามันมารัวเกินอ่ะมันไม่ทันแล้ว อ่ะ ระหว่างนี้ จัดการไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน อ่ะ อย่าอยู่เลย เฮ้ย ลูกค้าที่ชั้น 2มันรอพายไม่ไหวแล้วอ่ะ
As fast as I can. A pie or a meatball? What will be your
There's blood everywhere.
เราต้องให้ร้านเราเริ่มชะลอก่อน
All right.
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว เอาพายขึ้นไปเสิร์ฟก่อนแป๊บนึง ทุกคนครับคือตอนนี้มันพอลูกค้ามันรัวแล้วมันไม่ทันอ่ะ โอเค เอาสูตรไปก่อน
All right. I like this color.
โอเคครับแล้วเราก็เอาผ้าไปปั่นก่อนเนาะ เอาผ้าไปปั่นก่อนแล้วก็รอลูกค้าคนใหม่เข้ามา ส่วนแม่คุณก็เอามาใส่ในเครื่อง แหม คือเรียกว่าไง คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ไอ้ป้า ป้าเข้ามาเลยป้า ป้าโดนแน่ๆป้า ป้า เรียบร้อยครับตอนนี้เรา จัดการไปแล้ว อ่ะ เรา
There's blood everywhere.
เอาเนื้อมาใส่ในนี้ ปึ๊บ เหมือนเล่นเกมทำอาหารเลยอะ
As fast as I can.
<laughs> เหมือน เล่นเกมจัดการครัว แต่ประเด็นคือ มันฆ่าคน ลูกค้าคนใหม่มาแล้วเร็วๆ ลูกค้าคนใหม่มาแล้ว
All right.
โอเค เราต้องขายอันนี้ใช่ไหม
A pie or a meatball?
อุ๊ช ทำความสะอาดเลือดกัน เดี๋ยวมันจะเสียไหมเนี่ย เอาขึ้นไปก่อน
As fast as I can.
เร็ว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  ลูกค้าคนใหม่มาแล้ว ทำงานกันเป็นทีมจริงๆเลย เอาคุณลูกค้า รอแป๊บนึงนะครับ ผมขอตัดเสื้อให้ก่อน คุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาฆาตกรรมคุณลูกค้า โอ้ย เป็นเกมง่ายๆที่มัน จะให้เราทำอะไรเร็วเกินไปนะ มันก็เลยแบบ
<clears throat>
อ่ะโอเค เอาไปใส่ คือตอนนี้มันเริ่มซ้ำไปซ้ำมาแล้ว ก็ฆ่าไปเลยสิครับ เหมือนชั้นบนตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทำต่ออีกนะ ร้านเย็บผ้าอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ที่จะมีอะไรให้ทำเพิ่มอีก โอเค ทิ้งลงไปข้างล่างเลย เอ้า What happened จ๊ะ ก็คือจะมีการพัฒนาร้านเกิดขึ้นนะครับ โอเค สเต็กแล้วกันเนาะ ไส้กรอก สเต็ก เอาเลยดิ ตังค์ไม่พอนี่หว่า อ๋อมีเพิ่มเตาอบอะไรอย่างงี้ด้วย ให้มันเร็วขึ้น ให้มันปั่นเร็วขึ้นไหม แล้วก็ให้โต๊ะอันนี้มันเร็วขึ้น น่าจะเป็นการใช้เงินที่สมเหตุสมผลกว่า อ๋อ ก็คือมีการพัฒนาร้านนะครับ มันก็จะเป็นการที่แบบเล่นแล้วก็พัฒนาร้านไปเรื่อยๆนะ จะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเนาะ น่าจะประมาณเนี้ย
They
โอเค แล้วเราก็เอาศพมาปั่น
Oh, as fast as I can.
ทำไมไม่มีลูกค้าแล้วอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเนาะ ไม่ต้องกระสัน <laughs> ไม่ต้องกระสัน อ๋อ นี่มันจะมีเนื้ออยู่ในนี้อยู่8อันนี่หว่า ไม่ได้อ่านเลย โอเค โอเค
It's really warm.
โอเค อ๋อ ตอนนี้เรายังไม่เปิดร้านนะ ลูกค้าเรายังไม่เข้ามา
Moving there.
โอเค เปิดเลย เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรเสร็จแล้ว ดูซิว่า ลูกค้าคนแรกที่จะมา เสี่ยงตายกับเราคือใคร เป็นพี่หนุ่มในคนนี้นะครับ เขากำลังเดินเข้ามาเพื่อเราทำการฆาตกรรมหรือไม่ อ๋อ มาซื้อเสื้อนะ รอดไปไอ้น้อง โอเค เอาสูตรตัวใหม่ไป
This is a masterpiece.
เราก็เอาผ้าไปปั่นใหม่นะครับ ระหว่างรอที่จะมีลูกค้าเข้ามา เสนอตัวให้กับเรา ก็ขายพายไปก่อน ส่วนป้าก็ถือไปก่อนนะป้านะ เอาขึ้นไปเติมเลยก็ได้ เสียเวลา นะ โอเค ตอนนี้เรารอผ้าอยู่ วางก่อน วางก่อน มาเร็วๆ มาเร็วๆ มาแล้วจ้ะ ลาก่อน ไอ้น้อง เรียบร้อย
There's blood everywhere.
เราก็ทำงานเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สองคนผัวเมียนี่ก็ตั้งใจทำมาหากินดี โอเค เอาเนื้อไปวางไว้แล้วก็เอาแป้งมาเหมือนเดิม เอ้ย โห ตกใจหมด
Fast as I can.
เอาไปอบก่อนไป เอาไปอบก่อน เดี๋ยวแป๊บเดียวพายร้านเรานี่ขายดี มากๆนะครับ
Now I just wait.
พายร้านเรานี่ขายดีมากๆ เอาระหว่างรอพายก็เอา นางนี่ไป
Moving there. There's blood everywhere. <clears throat>
วางก่อน โอเค ทำความสะอาดไปก่อน
There's blood.
ระหว่างรอ รู้สึกว่าร้านเรานี่จะขายพายนี่ดีมากเลยนะเนี่ย
People. As fast as I can.
เอาไปเติมก่อน มีคุณลูกค้ามาแล้วนะครับ น่าจะมาซื้อสูท น่าจะไม่ให้มาหรอก ไม่ให้มา เอ๊ะ ไม่ให้เรามาฆ่า โอเค เอาไปเติม โอ้ สูทก็ทำกำไรได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่านานๆทีจะมีคนเข้ามา
This is a masterpiece.
โอเคนะครับ อ่ะ มาทำเนื้อต่อ โอเค มี มาแล้ว ไอ้หนู ตายซะ น่าจะมีวิธีฆ่าแบบอื่นบ้างเนาะ โอ้ แต่แค่ใช้มีดก็เรียบร้อยแล้วอะ โอเค เวลาอยู่ดีมีคนโดนโยนลงมานี่ตกใจนะ เกมนี้ก็จะเป็นไปด้วยความแบบเรียบง่ายนะครับทุกคน ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเลยใดทั้งสิ้น โอเค เอาวางกลับไปก่อน อ้าวพายจะหมดแล้ว ลูกค้าต้องรอแล้วนะเนี่ย ขึ้นไปเอาพาย เอาพายขึ้นไปเร็วๆ
As fast as I can.
เร็วๆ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  ทำงานให้มันเร็วๆหน่อย อ่ะโอเคเย็บผ้ารอลูกค้าเข้ามาแล้ว โอ้โหตอนนี้ทำงานกันเป็นระวิง อ่ะเดี๋ยว ลูกค้ารอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวได้ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะให้คุณตาย โอเคมา เอาไปอบก่อนระหว่างรอ
As fast as
ระหว่างนี้ก็
All right.
ฆ่าทิ้งซะ เอาไอ้นี่ไปปั่นกัน เฮ้ยพายหมดเร็วจังวะ จะให้เราพัฒนาช็อปของเราใหม่ใช่ไหม โอเค อัปเกรดอะไรอะ ไหนซิมีอะไรเราอัปเกรดบ้าง อันนี้เสื้อผ้าเรา ยังไม่ต้องนะไม่จำเป็น อัปเกรดร้านดีกว่า ไหนมีอะไรน่าอัปเกรดบ้าง หุ่นรองเสื้อเหรอเพิ่มจำนวนใช่ไหม เพิ่มจำนวนหุ่นรองเสื้อ แล้วก็ปริมาณเสื้อที่ต้องขโมยมา มีผับด้วยเหรอ แต่เรายังไม่ได้ปลดล็อกเลยไหม เอาปลดล็อกไอ้พวกที่เรามีอยู่ก่อนแล้วกันอ่ะขายอาหารอย่างอื่นเพิ่ม ไส้กรอก35เรามีตังค์อยู่30ไม่ได้ โต๊ะทำงานเหรอ เนี่ย workbench อันนี้สำหรับไปร้านขายอาหารใช่ไหม อ่ะเราเพิ่มอันนี้ได้ โอเคเราเพิ่มโต๊ะขายอาหารแล้วนะครับ มาเรามาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนแล้วเราค่อยเปิดร้านทีเดียว อ่ะเอาพายไปเติมกัน
You like this.
โยนลงมาดื้อๆอ่ะทำความสะอาดไปก่อนพี่ พอหนูเติมพายแล้วหนูก็ลงมานะลูกนะ แล้วก็เตรียมสำหรับวันถัดไปต่อ
As fast as I can.
งอแงไว้งอแง โอเค เอาผ้าไป จัดการปักเย็บปักถักร้อย
As fast as I can. A pie or a meatball? What will be?
เปิดร้านเลย
A letter just arrived. We moved here not long ago.
จดหมายมาถึงแล้ว
No one should know us.
พวกเราไม่มีคน
Who may have sent this?
รู้จักเลยนี่แต่เรา ส่งพวกนี้มา
Did you tell anyone about our departure?
แล้วใครเป็นคนส่งจดหมายมาหาพวกเราเนี่ย
Let me read.
ไหนมาดูอ่านหน่อยสิ
God,
พระเจ้า
someone knows our secret.
บางคนรู้ความลับของพวกเรา <laughs> แล้วพวกเขาพูดว่าอะไรล่ะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นการขู่น่ะ บางทีน่าจะไม่ค่อยดีซะแล้วแหละ โอเค แต่พวกเราไม่สามารถจะย้ายหนีไปอีกได้แล้วนะ เพราะพวกเราเพิ่งย้ายมา เราจะต้องทำทุกอย่างนะ เพื่อที่จะทำให้ที่นี่ดีขึ้น โอเค มา เดี๋ยวมาดูซิ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บางทีเขาน่าจะเป็นลูกค้าที่แบบรวยเหรอ ใช่ไหม พวกเราไม่มีทางเลือกมากเท่าไหร่ แล้วเราจะทำไงต่อไปล่ะ ตอนนี้เหรอ ไม่รู้สิ ก็คงต้องเล่นตามเกมของเขาละมั้ง เดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาหาเรา ถ้า อะไรเนี่ย ถ้าจดหมายนั้นเป็นความจริงแล้วก็ พวกเราเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงนะที่จะอาศัยอยู่ที่นี่ หรือที่จะออกไปวะ ดูเหมือนกับว่าไอ้คนส่งจดหมายมาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีแบบ เขาเรียกอะไรอิทธิพลในเมืองนะ โอเค เริ่มมีอะไรบางอย่างอะ แล้วยังไงต่อ อัปเกรดเหรอ มาเราเปิดร้านเลย อย่าจัดไปอย่าให้มันเสีย ตอนนี้เรามี2ฐานละ มันก็จะเร็วขึ้นหน่อย อ้าว มาถึงก็ วอนจะเสียซะแล้ว ตายซะ แล้วส่งศพลงไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา
All right.
โอเค เอาผ้านี้ไปเติมก่อน เตรียมพายนะครับ โอเค เอาศพโยนลงไปก่อน จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็จัดการเอาผ้าไป ปั่นให้เรียบร้อยอ่ะ มันก็คือเหมือนกับเล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีแบบ พวกเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรที่มันจะแบบสลับไปทีละนิดทีละนิด
Moving there.
เป็นเกมเล่นแบบฆ่าเวลานะครับสำหรับใครที่สนใจเกมแนวแบบนี้ โอ้ศพกองเกลื่อนนะ มาเตรียมพายก่อนพายใกล้หมดอีกแล้ว เร็วมากๆเร็วมากๆ
As fast as I can.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พายหมดแล้วพายหมดแล้ว ทำไมร้านข้างบนนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอะ โอเคเตรียมเนื้อไว้ก่อน อ๋อเราเตรียมไปแล้วเหรอ ลูกค้าครับคุณลูกค้าครับรอพายแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเสิร์ฟขึ้นมาให้แล้วนะครับ พายเสร็จแล้วจ้าเอาขึ้นไปเสิร์ฟให้ลูกค้าไป
As fast. Good.
ฆ่าทิ้งเลยรออะไร
Oh, they
โอเคเติมพายแล้วก็ลงมาเอาอันใหม่ไปอบ จะได้ไม่เสียเวลา อุ้ยรีบเก็บศพก่อนเดี๋ยวเผื่อไอ้นี่มันจะเข้าประตูมา
Time.
อุ้ยพายขายดีมากเลยอะพายจะหมดอีกแล้ว
Moving there.
อ่ะไปเอาอันนี้ไปเติมก่อน เอาผ้าอันใหม่ไปใส่กัน แป๊บเดียวเอง นี่ฉันเผลอไม่ได้เลยนะแป๊บเดียวนี่คือ หมดแป๊บเดียวหมดพายหมด พายหมดอีกแล้ว
As fast as
All right.
ทำความสะอาดก่อนไปเดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามา โอเคจ้ะเอาพายไปอบ
As fast as I can.
รู้แล้ว จ้า
Baking time.
รู้แล้วจ้าว่ารีบแต่ว่าผมก็รีบเหมือนกันโอเคไหม ร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยเต็มไปหมดแล้ว
As fast as I can.
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นมันบอกว่าฉันรีบที่สุดแล้วนะโอเคแต่ฉันรีบกว่าโอเคไหมแก คุณลูกค้าเข้ามาแล้วจัดการมันจัดการมันเร็วๆเรารีบ รีบอยู่ พายหมดอีกแล้ว ไวมาก คือไปเสิร์ฟ โอ้โห พายนี่เมนูขายดี ขายดีกว่าร้านเสื้ออีก เพราะอะไรกันเนี่ย สงสัยพายเนื้อมนุษย์นี่คงอร่อยมากๆเลย แต่ ไม่ขอลองชิมดีกว่า
All right.
โอเค หมดวันพอดี มา คือเกมนี้มันก็เล่นต่อไปเรื่อยๆอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบเกมแนวแบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ไปหามาเล่นกันนะ วันนี้เราก็แค่ได้ดูประมาณนี้ก่อน หรือว่าถ้าใครที่อยากจะไว้ให้วันหลังเนี่ยว่างๆเนี่ยมาเล่นเกมนี้กันก็ได้นะครับ ไว้จะมาเล่นให้ดูใหม่ มันก็จะแบบเล่นไปเรื่อยๆ ทีละวันแล้วก็อัปเกรดร้านนู่นนี่นั่นนะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาแนะนำเกมที่สนุกๆ แล้วก็เล่นเพลินๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็ไปติดตามดูกันได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ